ทั้งในทะเลแดงนะครับตอนนี้ก็กำลังหนักหน่วงนะครับและก็มีแนวโน้มที่จะมีการเกิดสงครามในสวีเดนทำให้ประชาชนในประเทศนี้เกิดการแตกตื่น แม้แต่ประธานาธิบดีโจไบเดนเองก็บอกว่าต้องทำใจที่สวีเดนอาจจะเกิดสงครามขึ้นนั่นหมายความว่าสมรภูมิใหม่ อาจจะเกิดขึ้นในประเทศสวีเดนก็ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศตอนนี้ตะวันออกกลางกำลังหนัก หน่วง สงครามกำลังบานปลายและกำลังเกิดสงครามในทะเลแดงเพิ่มเติม สื่อสหรัฐอเมริกาเองก็ เปิดเผยว่า นะครับมีการโจมตีเยเมนแล้วก็ล้มเหลว นะครับไม่ลดทอนศักยภาพใดๆของพวกฮูตีเลย ประการโจมตีที่นำโดยสหรัฐอเมริกาซึ่งอ้างว่าเล็งเป้าหมาย เล่นงานที่มั่นต่างๆของกลุ่ม ติดอาวุธฮูตีในเยเมนประสบกับความล้มเหลวในการก่อความอ่อนแอใดๆในศักยภาพด้านทหารของฮูตีหรือความขัดแย้งนักรบกลุ่มนี้ จากการโจมตีเส้นทางเรือทะเลแดงในอนาคต ตามรายงานของ New York Times อ้างแหล่งข่าวหลายแหล่งนะครับยืนยันตรงกัน ว่าทางอังกฤษและสหรัฐอเมริกา ประสบความล้มเหลวในการโจมตี ฮูตี ในขณะที่ ย้อนอดีตนะครับอีลอน มัสก์นะครับ หลุดขำหลังถูกถามเกี่ยวกับรถไฟฟ้าจีน BYD โลกออนไลน์แชร์สนั่นท่าทีของอีลอน มัสก์อภิมหาเศรษฐีของเทสลา ผู้ผลิตรถไฟฟ้าสัญชาติสหรัฐอเมริกา ที่หัวเราะร่าเมื่อถูกถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ BYD ผู้ผลิต สัญชาติจีนเมื่อปี 2011 นะครับ ทว่าล่าสุด ราว 13 ปีต่อมา BYD ได้ชิงบัลลังก์เทสลาและกลายเป็นแบรนด์ที่มียอดขายรถไฟฟ้าล้วนมากที่สุดในโลก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับในขณะเดียวกันก็มีเหตุการณ์เผยสหรัฐอเมริกาฉุนอังกฤษนะครับปล่อยข่าวรั่วถึงสื่อ นะครับก่อนเปิดปฏิบัติการถล่มฮูตีในเยเมน พวกเจ้าที่สหรัฐอเมริกาแสดงความขุ่นเคืองไม่พอใจที่รัฐบาลของสหราชอาณาจักรปล่อยข่าวรั่วถึงสื่อมวลชนอังกฤษ เกี่ยวกับการตัดสินใจ เปิดบริการโจมตีเล่นงานกบฏฮูตีในเยเมนตามรายงานของหนังสือพิมพ์เทเลกราฟอ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิด ในประเด็นนี้ รายงานข่าวระบุว่าริชชี่ซูเน็ก นายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรได้ตัดสินใจไฟเขียว เปิดบริการทางทหาร ระหว่างการประชุมฉุกเฉินคณะรัฐมนตรีเมื่อเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งปกติแล้วคำแถลงอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการโจมตีจะมีขึ้น หลังจากที่เครื่องบินลิงก์ระเบิดเหล่านี้ได้บินกลับสู่ฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องของเกาหลีเหนือก็โว ทดสอบนะครับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก เชื้อเพลิงแข็งพิสัยปานกลางรุ่นใหม่ เกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกพิสัยกลางนะครับรุ่นใหม่ที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงแข็งนะครับขออภัยฮะที่ใช้ในการเป็นเชื้อเพลิงแข็ง ในการเคลื่อนไหวล่าสุด ที่เรียกเสียงประณามจากทั้งสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้รวมทั้งญี่ปุ่นประสบความสำเร็จเป็นที่ เรียบร้อยในขณะที่จีนร้องยกระดับนานาชาติยุติสงครามในฉนวนกาซา พร้อมตั้งกรอบเวลาใช้แนวทางสองรัฐ หวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับเรียกร้องให้ยกระดับการประชุมสันติภาพนานาชาติ เพื่อยุติสงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ พร้อมกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนในแนวทางสองรัฐควบคู่นะครับหลังจากสงครามในกาซาลุกลามขยายวงกว้าง จนเข้าสู่วิกฤตในทะเลแดงที่กำลังเกิดขึ้น อีกเหตุการณ์ที่น่าสนใจก็ นาอูรูประกาศตัดสัมพันธ์กับไต้หวัน หันเข้ามาทำการซบจีน นาอูรูนะครับประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวันหันไปประสานความร่วมมือกับจีนแผ่นดินใหญ่แทน นาอูรูนะครับระบุในจดหมายข่าวที่เผยแพร่ต่อสื่อมวลชนระบุว่านับจากนี้ไป จะไม่ยอมรับว่าไต้หวันเป็นประเทศอิสระ หากแต่เป็นดินแดนส่วนหนึ่งของจีนอันไม่อาจจะแบ่งแยกได้ นะครับรัฐบาลของนาอูรูยืนยันว่าการตัดสัมพันธ์กับทางการทูตกับไต้หวัน มีผลทันที นับจากนี้จะไม่สานต่อความสัมพันธ์ด้วยการแลกเปลี่ยน แบบเป็นทางการกับไต้หวันอีกต่อไป หลังจากที่นาอูรูประกาศเปลี่ยนขั้วไปคบจีนทางการไต้หวันเองก็ได้ออกมาขอยุติความสัมพันธ์ทางการทูตกับนาอูรูเช่นกัน โดยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของไต้หวันระบุว่าเรื่องทำเช่นนี้เพื่อปกป้องเกียรติ ติภูมิของชาตินะครับด้านกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้ออกมาชื่นชมนะครับการตัดสินใจของรัฐบาลนาอูรูโดยระบุว่าจีนพร้อมจะเปิดความสัมพันธ์ทวิภาคีบทใหม่ กับนาอูรู บนพื้นฐานของหลักการจีนเดียวเท่านั้น นะครับ ในขณะที่ตระกูลใหญ่นะครับของซัมซุงนะครับอ่วมฮะ ยอมขายหุ้นมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเพื่อช่วยค่าภาษีมรดกของเกาหลีใต้ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าตระกูลซัมซุงโดนภาษีมรดกนะครับอัตรา 50% หลังอดีตประธานลี คุนฮีนะครับทิ้งไว้ตอนเสียชีวิต 21,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลทำให้ล่าสุดเขาต้องตัดสินใจขายหุ้น มูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อจ่ายภาษี มรดกอันแสนโหดของเกาหลีใต้ Business Insider นะครับรายงานว่าเกาหลีใต้ นะครับหนึ่งในประเทศที่มีอัตราภาษีสูงที่สุด เป็นรองแค่ญี่ปุ่นเท่านั้น ได้มีการจัดเก็บภาษี 50% ส่งผลทำให้ภรรยาม่ายของอดีตประธานบริษัทซัมซุงผู้ล่วงลับและลูกสาว2คน ต้องถึงขั้นขายหุ้นมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา เพื่อช่วยจ่ายภาษีมรดกพวกนี้หนังสือพิมพ์โคเดียสไทม์นะครับรายงานโดยอ้างอิงจากแหล่งข่าวภายในอุตสาหกรรมนะครับ อีกเหตุการณ์บอกว่าเป็นนึกว่าฝัน นะครับ เจอทอง นะครับลุงบราซิล ลงทุนทำการขุดหลุมลึกถึง 40 เมตรในห้องครัวสุดท้ายร่วงดับสยอง ชายชาวบราซิลลงทุนขุด พื้นห้องครัวจนเป็นหลุมลึก 40 เมตรนะครับฝันว่ามีทองซุกอยู่ใต้ดินก่อนพลาดท่าร่วงลงไปเสียชีวิตอย่างน่าอนาถ ร่างไร้วิญญาณนะครับของลุงคนหนึ่งวัย 71 ปี นะครับ ถูก พบในก้นหลุมซึ่งเขากับเพื่อนบ้านอีกคนช่วยกันขุดลงไปใต้ดินห้องครัวใน รัฐ นิมันเซไรนะครับรายงานระบุว่าชายชราคนนี้ฝันว่ามีทองคำอยู่ใต้บ้านนะครับเพียงแค่ขุดลงไปก็เจอ เขานำเรื่องนี้ไปบอกกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งซึ่งหัวเราะเยาะเขาในตอนแรกแต่สุดท้ายนะครับ ดาซินวาได้พูดจาหว่านล้อมจนเพื่อนบ้านรายนี้ยอมมาช่วย ขุดหลุมฮะ เขาบอกว่าเขาพยายามรั้งตัวไว้คนเดียวไม่รู้จะตะโกนใครให้ช่วยนะครับเขาบอกตำรวจแต่ ถ้าผมยังยืนต่อไปก็อาจจะโดน ดึงตกลงไปด้วย ผมแค่ ได้ยินเสียงตอนที่ร่างเขาตกลงไปกระแทกกับก้นหลุมนั่นเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นฮะจีนก็มีการเคลื่อนไหวฮะดูเหมือนจะพอใจกับพรรค DPP แม้จะได้ประธานาธิบดีไต้หวันต่อแต่คะแนนลดฮวบ แถมสูญเสียเสียงข้างมากในรัฐสภา สื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่าศึกหนักปะทะกันอย่างแน่นอนพรรค DDP นะครับที่ มีแนวทางฝักใฝ่ไต้หวันแยกตัวเป็นเอกราชนะครับรักษาตำแหน่งประธานาธิบดีเอาไว้ แต่ว่าพรรค KMT ที่ฝักใฝ่ ทางรวมชาติกับจีนได้เก้าอี้มากขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในรัฐสภา นักวิจารณ์ต่างแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อ Commentator นะครับบนแผ่นดินใหญ่แสดงความพึงพอใจ อย่างระมัดระวังกับผลการเลือกตั้งทั่วทั้งเกาะไต้หวันนะครับที่ผ่านมาซึ่งนำเอาพรรค ประชาธิปไตยก้าวหน้านะครับกลับมาครองเป็นฝ่ายบริหารอีกคำรบหนึ่งทว่า อายัด ทว่าด้วยอายัดแห่งความเป็นตัวแทนของประชาชนที่ลดจำนวนลงจากเดิมอย่างแรงอีกทั้งยังสูญเสียเสียงข้างมากของตนที่มีอยู่ในสภานิติบัญญัติด้วยนะฮะทำให้ประธานาธิบดีก็บริหารลำบากแบบนี้ ในขณะที่โพชี้ primary vote รัฐโอไฮโอโดนัลด์ทรัมป์นะครับนำโด่งปราศัย นัดสุดท้ายเดือดถึงตายก็คุ้มถ้าเลือกทรัมป์ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นอดีต ปราศัยรอบสุดท้ายท่ามกลางสภาพอากาศลบ40องศาหิมะตกท่วมเรียกร้องให้ผู้คนที่มีสิทธิ์ในรัฐ ไอโอวาออกมาเลือกตั้งรอบแรกของพรรครีพับลิกันนะครับปลุกชาวอเมริกันถึงต้องตายก็ต้องออกมาเลือกเขาโพชี้ทรัมป์นำโด่ง 48% เหนือคู่แข่ง ชี้ต้องเลือกทรัมป์เพื่อให้ประเทศบริหารแบบ corporate นะครับไม่สนใจนิสัยส่วนตัวของทรัมป์ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของรัสเซียสวีเดนก็ ตื่นกลัว สงครามนะครับ แห่กักสิ่งของจำเป็นวิทยุสื่อสารถังน้ำมันนะครับส่วนอังกฤษส่งทหารครั้งมโหฬาร 20,000 นายซ้อมรบกับนาโต้นะครับต้านรัสเซีย สำนักข่าว AFP AP Reuters นะครับรายงานว่าสวีเดนแดนสแกนดิเนเวียที่เคยเงียบสงบ กลับโกลาหลผู้คนต่างรีบซื้ออาหารกักตุน ส่วนสิ่งที่จำเป็นเช่นวิทยุสื่อสารนะครับหลัง รัฐมนตรีป้องกันพลเรือนสต็อกโฮล์มเตือนแรงสวีเดนกำลังจะเกิดสงคราม ด้านอังกฤษส่งกำลังทหารครั้งใหญ่ 20,000 นายเข้าทำการซ้อมรบ AP รายงานว่ารัฐมนตรีป้องกันพลเรือนของสวีเดน นะครับได้ออกมาเรียกร้อง วันอาทิตย์ ก่อนหน้าการประชุมป้องกันประจำปีเตือนสวีเดนอาจต้องเสี่ยงจะเกิดสงคราม และไม่กี่วันจากนั้นผู้บัญชาการกองทัพสวีเดนก็ออกมาแสดงเหตุผลที่คล้ายกันโดยเขาแสดงภาพบ้านเรือนโดนเผาและถูกโจมตีด้วยระเบิดเกิดขึ้นที่ยูเครน นะครับร้านค้าชื่อดัง ที่มีหลายสาขาได้รายงานเพิ่มยอดการจำหน่ายเกี่ยวกับวัตถุดิบ เช่นวิทยุฉุกเฉินถังน้ำมันเตาสำหรับการตั้งแคมป์เดินป่า ส่งผลทำให้ชั้นวาง จำหน่ายว่างเปล่าในไม่กี่สาขานะครับ มีการถกเถียงในสังคมสวีเดนถึงความเป็นไปได้นะครับเกี่ยวกับการเกิดสงครามเต็มรูปแบบในประเทศสวีเดน ยังไม่จบแค่นั้นนะผลจากสวีเดนและสหรัฐอเมริกาได้ลงนามข้อตกลงเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว เพื่อเป็นการปูทางให้กองกำลังสหรัฐอเมริกาเข้ามาปฏิบัติการในสวีเดนได้ นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนก็ยังฝากคำเตือนถึงสต็อกโฮล์มว่าสวีเดนจำเป็นต้องเตรียมใจเพื่อเข้าเผชิญกับสงคราม ขณะที่ Sky News ชี้ว่ากองทัพอังกฤษ 16,000 นายทั้งรถถังปืนใหญ่ และเฮลิคอปเตอร์ จะส่งไปโดยกองทัพอังกฤษจากทั่วยุโรป ออกเริ่มตั้งแต่เดือนกันยาขณะที่กองทัพเรือจะส่งเรือไม่ต่ำกว่า 2,000 นายนะครับจากเรืออังกฤษ 8 ลำและเรือดำน้ำ จะมีการส่งทหารคอมมานโดนาวิกโยธิน นะครับอังกฤษอีกไม่ต่ำกว่า 400 ไมล์นะครับ เข้า วงกลมอาร์กติกนะครับด้าน กองทัพอังกฤษนะครับจะใช้เครื่องบินโจมตี F-35B Lightning และเครื่องบินสอดแนม โพไซดอนนะครับ P-8 เข้าร่วมปฏิบัติการด้วย เรื่องไฮไลท์วันนี้นอกจากจะเป็นเรื่องของสงครามที่กำลังคุกรุ่นในทะเลแดง กำลังบานปลาย ตอนนี้การที่สวีเดน เตรียมพร้อมจะทำสงครามครั้งใหญ่เพราะว่า รัสเซียมีโอกาสจะบุกสวีเดนมากที่สุดในเวลานี้นะครับและสหรัฐอเมริกาก็ให้ทำใจตอนนี้องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ก็มีการทำการซ้อมรบ นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะครับว่าฝั่งสหภาพยุโรปกำลังพ่ายแพ้สงครามอย่างต่อเนื่อง นะครับสงครามในตะวันออกกลาง นะครับที่กำลังเกิดขึ้นในทะเลแดงสื่อมวลชนของสหรัฐอเมริกาเองก็ออกมาเปิดโปงว่า สหรัฐอเมริกาและอังกฤษที่ร่วมมือกันทำการโจมตีฮูตีนั้นไม่ประสบความสำเร็จ กลับสร้างความเสียหายให้กับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาและอังกฤษมากกว่านะครับโดยเฉพาะเรือนะครับที่ขนส่งสินค้ากลับมีการถูกยึดและกลับถูกโจมตี มากขึ้น สถานการณ์ทั้งในทะเลแดงนะครับตอนนี้ก็กำลังหนักหน่วงนะครับและก็มีแนวโน้มที่จะมีการเกิดสงครามในสวีเดนทำให้ประชาชนในประเทศนี้เกิดการแตกตื่น แม้แต่ประธานาธิบดีโจไบเดนเองก็บอกว่าต้องทำใจที่สวีเดนอาจจะเกิดสงครามขึ้นนั่นหมายความว่าสมรภูมิใหม่ อาจจะเกิดขึ้นใน ประเทศสวีเดนก็ได้นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่าง จหาญ พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษา สงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล แสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษา สงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล แสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ